สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเก็บขี้เทียนกันนะครับ โดยใช้ไฟลนนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กัน ก็จะมีตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ ตะเกียงนี้เราก็ทำเองนะครับโดยใช้ ขวดโหลแก้วที่เหลือใช้นะครับเพราะว่าเขาจะเห็นแอลกอฮอล์ด้านในนะครับเนาะ แล้วก็มีแก้วเป๊ก เดี๋ยวว่างๆเราจะมาทำกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีขวด แก้วงามๆเดี๋ยวเรามาทำด้วยกัน แล้วก็ จะมีทิชชู่นะครับทิชชู่แบบไหนก็ได้นะครับหรือว่าบางท่านจะใช้ผ้าก็ได้นะครับแต่ส่วนมากผมใช้ทิชชู่นะครับก็ไฟแช็กนะครับไว้จุด ตะเกียงนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคืองานสร้อยของเรานะครับ สร้อยเชือกเทียนนะครับอันนี้ผมจะเก็บงานก่อนเพราะว่า คือเดี๋ยวเราจะนำไปถักงานไหมทองนะครับแล้วก็เวลางานไหมทองเขาอะ โดนอะไรนะเขาเรียกว่าโดนไฟแล้วงานเขาจะเสียนะครับเราก็เลยต้องเก็บงานก่อน นะครับผมแล้วก็เวลาเรา ถักเสร็จแล้วเราก็ใช้ไฟแช็กลนเก็บรายละเอียดทีหลังได้นะครับแต่อย่าให้โดนไหมนะครับผมโดนไหมแล้วงานเสียได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ คลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะลงไว้ในทาง YouTube ช่องของผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม เราไปไกลๆเนาะเดี๋ยวมือเราโดน ไปแช็ค ครับไฟเขาก็แรงอยู่นะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ดึงทิชชู่มา เราก็ลนพยายามลน ปลายๆนะครับปลายๆของเปลวไฟนะครับ ว่าถ้าบางครั้งเราโดนใกล้ไส้ของเขาอ่ะ มันจะร้อนทำให้เชือกของเราดำนะครับ บางครั้งสีของเชือกเทียนอ่ะบางสีเนี่ย ถ้าโดนไฟนานๆนะสีเขาจะเปลี่ยนได้นะครับลนเบาๆครับปลายๆนะครับลน ครับลนก็พยายามหมุนหมุนพลิกไปพลิกมาแล้วก็ดึงไปดึงมานะครับอย่า ลนอยู่กับที่นะครับเดี๋ยวงานเสียได้เลยนะครับ แล้วก็ซับนะครับ ซับตรงที่เราลนนะครับเห็นไหมเขาก็จะ เพราะว่าเชือกของเราเนี่ย เขาเป็นเทียนเนาะเคลือบอยู่แล้วนะครับเห็นไหม อันนี้คือลนแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็ยังไม่ได้ลนเขาก็จะมีขี้เทียนอยู่นะครับ ก็จะทำให้นุ่มนะครับ ก็ลนต่อไปนะครับ แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ส่วนใครที่เป็นแล้วก็ผ่านได้เลยนะครับ หรือว่าจะแชทมาสอบถาม อันไหนที่ผมพอตอบได้ก็ จะตอบนะครับ หมุนมือไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลูดไปลูดมานะครับ ก็ ซับนะครับ นะครับ นะ นะครับพยายามหมุนข้อมือด้วยนะครับ แล้วก็ดึงไปดึงมานะครับ มีหลายขั้นตอนนะครับ นี่หมดแล้วก็แผ่นอื่นนะครับ นิดหนึ่ง นะครับผมเห็นไหม เขาก็จะเชือกก็จะนุ่มแล้วคลายตัวลงนะครับ อันนี้เราปิดก่อน มาดูงานกันนะครับ ครับ นี่คือเราลนแล้วเนาะ เห็นไหมเราผมซูมให้นะครับลนแล้วเห็นไหม เชือกเขาก็จะนุ่มเลยนะครับเห็นไหม ใช้ไปสักพักเชือกเขาก็จะคลายตัวอีกนะครับ อันนี้คืองานที่ยังไม่ผ่านการลนนะครับ เขาก็จะแข็ง เห็นไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอนี้เดี๋ยวเราก็จะนำไปลงนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ